หลังจากได้ทอดกฐินเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ได้ฝันว่า ได้จับกุ้ง ฝันว่าได้จับทั้งสองมือเลยจับกุ้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ทางไลฟ์สดแฟนเพจนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้เรามากันที่บ้านอาจารย์แซมนะครับผมวันนี้ครับหลังจากที่ฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดเมื่อกี้ออกไปแล้วอาจารย์แซมก็หลุดนะครับผม วันนี้มากับวิสุภาพรนะครับและวันนี้เรามาตามต่อนะครับผมเผื่ออาจารย์แซม มีแนวทางอะไรให้เราดีๆนะท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาตามอาจารย์แซม นะครับผมแล้วก็รถอาจารย์แซมคันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ รถมหาเฮงอาจารย์แซมนะครับผม เผื่อมางวดนี้ก็ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แซมด้วยกันนะท่านผู้ชม
นั่งไหนวะ
ได้
ลืมหลงกุญแจ
อาจารย์ก็ติดไมค์นะ
ก็ ประชาสัมพันธ์เนาะวันนี้สำหรับ ทาง FC บ่าวศักดิ์แล้วก็หลายๆคนที่
ครับผม
เดินทางมาหาอาจารย์ ก็จะบอกว่ายอดกฐินที่ผ่านมาเนาะ ได้ทั้งหมด497 บาท
497 บาท
497 บาท ก็ฝากอนุโมทนาบุญสาธุไปด้วยกันเนาะ
ครับผม
ก็ ที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมบุญกันแล้วก็อาจารย์ก็เป็นได้รองประธานกฐิน ทั้งหมดก็ได้497 บาทเนาะบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาติดตามแนวทางของอาจารย์เนาะ
ครับ
ปรากฏว่างวดที่แล้ว ก็หลุดไป
ครับผมอาจารย์
ใช่ไหมงวดที่แล้วหลุดไป ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไปตามๆกันเนาะ
ครับ
ก็ แนวทางก็ถือว่าหลุด เนาะ ก็จะมาพูดในเรื่องของแนวทางความฝัน
ครับ
อาจารย์ได้นิมิตหลังจากทอดกฐินเนาะ หลังจากได้ทอดกฐินเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ได้ฝันว่า ได้จับกุ้ง
จับกุ้ง
ในงมกุ้ง ในน้ำ เนาะ
ครับ
ในงมกุ้งในน้ำ แล้วก็กุ้งนี่ก็เยอะแยะมากมายไปหมดเลย กุ้งนี่ก็เยอะแยะมากมายไปหมดแล้วก็ฝันว่าได้จับทั้งสองมือเลยจับกุ้ง จับทั้งสองมือแล้วก็เป็น นิมิตหมายอันดีงามหวยอาจจะมี7หรือมี9ก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่ามันก็เพิ่งเป็นฝันต้นงวดที่อาจารย์เพิ่งนิมิตฝันเนาะ
ครับอาจารย์
แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า ตัวไหนที่จะมาเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝันว่าอาจารย์ก็ฝันว่ามีรถปิกอัพมารับอาจารย์
อืม
แต่ว่ารถปิกอัพนั้นก็ทะเบียนไม่แน่ใจว่าทะเบียนอะไรอาจจะเป็น97หรือเปล่า
อืม
เหมือนหางกฐินเลย
ครับ
หางกฐินเลยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทะเบียน97หรือเปล่า แต่อาจารย์มั่นใจว่างวดนี้โชคลาภอาจจะเป็นของเราก็ได้
อืมครับอาจารย์
เนาะอาจจะเป็นของเราก็ได้ อาจารย์ก็เลยฝากเป็นแนวทาง
ครับ
<coughs> ในเรื่องของนิมิต ว่าในการจับกุ้งเนี่ยในฝันว่าอาจารย์ได้จับกุ้งในถ้าอาจารย์ตีไปแล้วก็จะเป็นโชคดี จับก็คือ 7กุ้งก็เป็น9อาจจะเป็น 79ก็ได้97ก็ได้อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้
อืม เออใช่ครับผม ครับ
อันนี้ก็ฝากพิจารณาดูว่าเป็นแนวทาง
ครับ
แล้วก็
อืม
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานั้นฝันว่าได้ขับรถตัวเองปรากฏว่าหวยลาวออก75
อืม
แล้วก็มี79ในทะเบียนด้วย
ครับ
นี่ก็ฝากฝันเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนฝากเป็นแนวทางให้กับทุกคนที่มาในวันนี้ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าแนวทางของอาจารย์ก็จะมีให้ชุดแรกก็คือ97
ครับผมฝันว่าได้จับกุ้งนะครับผม
จับกุ้ง
97นะครับ97 96
แล้วก็อาจารย์ไม่แน่ใจนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์จะโทรให้ทุกคนได้ฟังว่าทะเบียนรถอะไร
อืม
ที่อาจารย์ได้นิมิตเห็น
อืม
ที่เขามารับอาจารย์เนาะ
ที่เขามารับ
ฮัลโหล
ครับอาจารย์
ทะเบียนรถทะเบียนอะไรเอ่ยฝันว่าได้มารับอาจารย์
บ่
ทะเบียนอะไรเนาะตอนนี้ถ่าย YouTube อยู่เด้อ
7696
อืม
7 6
96
9
96
6
อืม
ครับ
โอ้ย ทะเบียนรถผมด้วยตัว
สงสัยต้องออกไปซื้ออีกแล้ววะเนี่ยอยู่นี่ผมอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์นี่
อื ม
769หรือเปล่าจะเป็น796หรือเปล่า
ครับผม
ฝันว่ารถคันนี้ถอยมารับอาจารย์แล้วปรากฏว่ามาดับอยู่ที่บ้านอาจารย์
อืม ครับผม
แล้วอาจารย์ก็นอนฝันว่าได้จับกุ้ง
อืม
ฝันว่าได้จับกุ้ง เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ฝันว่าได้จับกุ้ง ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์หรอ
ครับ
โอเคขอบคุณมากมาก
ครับผมครับ
อาจจะเป็นนิมิตหมายอันดีงาม
อืมตรงกันเลย
ฝันเห็นทะเบียนรถ6ก็เป็น6ก็เป็น9เนาะ
ครับ
79 96 97ใช่ไหม
อืม
ครับมันก็มีเลขแค่สองตัวนะอาจารย์เนาะเลข7กับเลข6เลข9เลข9เดียวกันเดียวกันอยู่นั่นแหละ
แมน แมน แมนแมน
เลขตรงกันเลย ตรงความฝันอาจารย์พอดีเลยเนาะ
ตรงความฝันกัน
อืม
ทะเบียนรถกับความฝันที่อาจารย์ฝันว่าได้จับกุ้ง
จับกุ้ง
และทะเบียนรถที่ฝันว่าอันนี้ก็ตรงกันเลย
ใช่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีงาม
เป็นนิมิต
ก็ฝากพิจารณาเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นแนวทางไว้ก่อนเบื้องต้น
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่ชอบเนาะ
ครับผม
ก็ วันนี้ ได้เดินทางมาหาอาจารย์ก็มีแนวทางให้ก่อน
ครับผม
สำหรับสองหาง
ครับ
เนาะ
แล้วอาจารย์คิดว่างวดนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ งวดนี้16พฤศจิกายน
ก็ คิดว่า ไม่น่าพลาด
อืม
ไม่น่าพลาดเพราะฝันดีอันนี้ฝากเป็นแนวทางก่อน
ครับ ครับผม
เอาไปเสี่ยงดูก่อน
แนวทางความฝัน
ใช่
ครับ
เอาไปเสี่ยงดู
เป็นแนวทางเอาไปเสี่ยงทุนเอาไปเสี่ยงดูก่อนเนาะ
แมน
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
เอาไปเสี่ยงดูก่อนเป็นแนวทาง
ครับ
เพราะเป็นเลขฝันของอาจารย์อาจจะ769
อืม
796ก็ได้
แล้วยอดกฐินอะไรนะครับอาจารย์ยอดกฐินที่ว่า
ยอดกฐิน497,000 บาท
อืมกฐินบ้านเกาะแก้วที่อาจารย์บอกมา
แม่น
อืม
ตรงกันเนาะ
ตรงกัน
ตรงกับทะเบียนรถตรงกับความฝันอาจารย์เลย
ใช่ ตรงกับทะเบียนรถตรงกับความฝัน
อืม
สามอย่างตรงกันเลยนะ
ตรงกัน ก็ฝากเป็นแนวทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาสุขุทุกคนเนอะ
ครับผมอาจารย์
ครับ
เป็นแนวทางสุขุทุกคนสำหรับงวดนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยมีเงินมีทองแต่ว่าอันนี้ให้เป็นความฝันไปก่อนเลขนั่งยังบ่ทันได้ออกเด้
ครับผม เหรียญนั่งไม่ได้ออก
ยังบ่ทันได้ออกอันนี้ให้เป็นแค่ความฝันไปก่อน
อืม ครับผม
คือเป็นการคาดเดาเป็นการพูดเล่าสู่กันฟังก่อน
อืม ครับ
เพราะมาอัปเดตก็เป็นมาเล่าสู่กันฟังก่อน ก็คือเป็นเลขความฝันกับมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังมันบ่บาสัก
อืม ครับผม
คือว่า เฮ็ดจังไดคนมันฝัน
แม่นครับ
มันก็ตีออกมา
อืม
ก็ว่า จับกับเจ็ดกุ้งกับเก้าแม่นบ่
อืมครับผม
อืม
กับจะตีไปอีกเก้า96
ครับ
96นี่มาแต่ไส96ก็ตีหา แม่นบ่
ครับ
มันก็อยู่ใกล้ๆเก้า96 97นี่ก็มันก็มานอนฝันว่ารถเขามารับอาจารย์
อืม อืม
ว่าเขามารับอาจารย์ว่าจักไปไสบ่ฮู้มารับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็มารับก็ทะเบียนรถก็7696นี่
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่บังเอิญหรือเปล่าหรือว่าจะมีโชคลาภนะครับผม
แม่น
FC ก็จับจองฉลากไว้ก่อนเลยนะครับผม
แม่น จับจ้องฉลากไว้
ครับผมแล้วก็คอยล่อเลขนั่ง
ก็ รอเลขนั่ง
ครับผม
ก็ฝากเป็นแนวทางเนาะ
เลขนิมิตประมาณวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณวันที่13
ที่13เนาะพร้อมกันเนาะ
วันที่ 13
พร้อมกันทั่วประเทศ
ครับผม
ก็ฝากเป็นแนวทาง แล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ติดตามแนวทางเนาะในวันที่13ครั้งต่อไป
ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ร่ำรวยเงินทอง
ครับ ครับ
โชคดี ตลอดไปติดตามวันที่13เนาะ
ครับ
หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นหรือยังไงก็รอติดตามอีกที่หนึ่งวันนี้เรามาเล่าสู่ความฝันกันฟัง
ครับ
แล้วก็ช่อง FC ที่ได้เดินทางมาหาอาจารย์YouTube ต่างๆอาจารย์ก็ต้อง
ครับ
<coughs> ขอบคุณ
ครับผม
ที่มาติดตามให้กับ FC ของอาจารย์เนาะ
งวดที่แล้วยังไม่เข้าก็ช่างอาจารย์เนาะก็ขอไป FC ด้วยนะครับผมถึงมันจะหลุดเนาะอาจารย์เนาะแต่ก็สู้ใหม่นะครับ
แม่น สูไม่สูไม่ อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ต้องขอบคุณบ่าวศักดิ์แล้วก็
ครับผม
ร้อยทรัพย์นำโชค
ร้อยทรัพย์นำโชค
กัปตันดัมซิ่ง
แล้วก็กัปตันนำซิ่งเนาะที่ได้เดินทางมาอัปเดต
ครับผม
ให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ได้ชมกัน ก็ให้ติดตามใครที่เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์
ครับผม
วันนี้ก็ได้เดินทางมา อาจจะพูดไม่ได้นาน เพราะว่าไม่สบาย
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงมาอาจารย์เนาะ
แมนสิเป็นหวัด ก็เลยนอนอยู่ในห้องบ่ได้ออกไปไสช่วงนี้
อืม ครับผม
เขาว่าไม่สบาย อาจารย์ไม่สบาย เพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงครั่นเนื้อครั่นตัว
ครับผม
อาจจะเว้าหลายบ่ได้เพราะว่า ไม่ค่อยสบายเนาะ
ครับผม
มันเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ แม่นปลายฝนต้นหนาว ก็มันก็ครั่นเนื้อครั่นตัวกับปวดหัวตัวร้อน
อืม
อืม
นะอาการมันเป็นจังซี่ ก็เป็นธรรมดาเนาะร่างกาย
ครับ
ครับผม
ของคนเฮา บ่าวสาวก็เป็นจักเท่าใดมื้อก็พวมแต่หาย
โอ้เป็นเดือนเลยเกือบเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนพุ่นน่ะอาจารย์ก็พวกนั้นเนี่ยก็ว่าเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวถ้ามันมาอาการบ่ดีก็ไปฉีดยาแค่นั้น
ครับ ผมฉีดยาเบิด10 เข็ม
นั่นเห็นบ่ แล้วก็ฝากลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทั่วประเทศไทยฝากเนาะ
ครับผม
ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ
ครับ
ให้ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำ สุขภาพของตัวเองนั้นสำคัญมากให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง
ครับผม
ให้ดูแลกัน แล้วก็อาจารย์ก็จะอธิษฐานร่วมกันว่างวดนี้ขอให้หวยเข้าเพราะว่าเราจะเป็นประธานถวายพระปางเปิดโลก
ครับ
ขนาดหน้าตักสูง3
อืม
เมตร
ที่ไหนครับอาจารย์
ที่วัดโพธิธาตุตอนนี้มีฐานแล้ว แต่ยังไม่มีเจ้าภาพ
อ๋อ ครับ
อาจารย์ก็เขาก็ให้อาจารย์หาเจ้าภาพแหละแต่ว่าเนื่องก็ไม่มีเจ้าภาพให้ทางวัดเพราะว่า
อืม ครับ
ทางวัดก็ได้ทำฐานขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังขาดพระเราก็เลยอธิษฐานไปพร้อมกันว่าถ้างวดนี้มีโอกาสหวยเข้า
ครับ
หรือว่าเราได้โชคจากการเสี่ยงโชคเราก็จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายพระปางเปิดโลกให้กับวัดโพธิธาตุเจ้าวาดคือ
อืม ครับ อืม
พระดำเป็นเจ้าวาดวัดโพธิธาตุตอนนี้ก็ฐานก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วท่านก็โทรหาอาจารย์ว่าท่านขอหนึ่งองค์
อื ม ครับ
ก็เลยหาเจ้าภาพให้หน่อยแต่ก็ไม่มีเจ้าภาพเราก็รอนี่แหละ
อืม ครับผม
เราก็รอโชครอลาภนี่แหละเนาะอย่างเดียว
ครับผม
โชคลาภเรานี่แหละจะมาเราก็จะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระปางเปิดโลกแล้วก็สลักชื่อ
อืม
ใต้ฐาน
ครับ
ว่าก็ใครที่จะเป็นเจ้าภาพเราก็จะสลักชื่อ
อืม
ใส่ลงไปในฐาน เขียนชื่อ
ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อหาอาจารย์แซมโดยตรงได้นะครับผม
หรือว่าใครที่อยากเป็นเจ้าภาพเลยคนเดียวเลย
ครับ
หรือว่าเจ้าภาพเดียวก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 35,000 35,000 ก็คือไม่รวมค่าส่ง
อืม
ก็คือองค์ละ
ครับผม
35,000 ก็คือประดิษฐานขึ้นเลย
อืม
35,000 ก็จะตกรวมค่าส่งก็จะประมาณ 30,000 30,000 37,000 38,000 นี่แหละถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพนะ
อืม ครับผม
ก็จะงบไม่เกิน 40,000 ก็คือเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง
อ่า ครับ
แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นองค์สร้างขึ้นประดิษฐานจาก
อืม
ทองเหลือง แล้วก็
ครับผม
ประดิษฐานภายในวัด
อืม
ตรงข้างๆอุโบสถ
ครับ
ตอนนี้คือสร้างศาลเสร็จแล้วแต่ไม่มีเจ้าภาพ ทางพระอาจารย์ท่านก็เลย
อืม
ขอมา
ครับ
ถ้าเรามีเจ้าภาพถือว่าได้จากการสร้างอาจารย์ก็จะมีการเอาพระมาวางแล้วก็จะได้พา YouTube ไปถ่ายตรงนั้น เราก็จะประกาศว่าโอเคเรามีเจ้าภาพแล้วนะเราได้อันนี้แล้ว
อืม อืมครับผม
เราได้ถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพก็สามารถติดต่อโทรมาหาอาจารย์ได้
ครับ ครับ
ที่เบอร์ 0625797475
ครับผม
0625797475 โทรมาหาอาจารย์ได้หรือว่า
อืม
add ไลน์มาได้ ID ไลน์อาจารย์ก็เบอร์โทรที่บอกไปเมื่อกี้
ครับ
0625797475 ก็โทรมาเป็นเจ้าภาพได้
ครับ
ถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพเดียวแต่ถ้าไม่มีเจ้าภาพจริงๆก็รอโชค งวดนี้
อืม ครับ
ถ้ามันเข้ามาเราก็จะได้ร่วมกันลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกผู้ทุกคน
ครับผม
เนาะ ก็จะเป็นบุญมหาบุญที่ว่าเราได้ถวายพระปางเปิดโลก
ครับ
ที่แรกฐานเนี่ย ที่แรกจะเอาพระศิวลีมา
อืม
แต่พระศิวลีไปดูราคาแล้วแพง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจก็เลย มาเอาพระปางเปิดโลกราคาจะลงหน่อย
อืม
ศิวลีนี่จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 องค์ใหญ่เลยนะ
ครับ อืม
แล้วก็ลดลงมาคุยกับพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวผมจะกระทั่งกับผมจะหาเจ้าภาพให้ แล้วก็ถ้าได้เจ้าภาพก็เดี๋ยวจะติดต่อไปหาพระอาจารย์
อืม ครับ
หรือใครที่ไม่อยากออกเงินมา ถ้าใครที่อยากเป็นเจ้าภาพที่ไม่สามารถประสงค์ที่จะโอนเงิน ก็ให้เอาพระมาเลยก็ได้
อืม ครับผม
เอามาเลยสั่งมาเลยแล้วขนมาเองก็ได้ อันนี้แล้วแต่
อืม ครับ
พระก็หรือจะขนมาเองก็ได้
ครับ
มาถวายให้อยู่วัดเลยก็ได้ อันนี้อาจารย์ไม่ว่า
อืม ครับ
เนาะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคู่ทุกคนเนาะ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังดูอยู่ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะ <coughs> ให้ ก็มีแค่ว่า อาจารย์มีความฝันใน วันที่หลังจากทอดกฐินเสร็จนี่ก็เป็นต้นกฐินอาจารย์
อืม ครับผม
แต่นี่ ก็จะไปถวายวัดต่อไป อาจารย์ทำสองวัดวัดแรกก็วัดเกาะแก้ววัดสองก็เป็นวัดวัดป่า
อืม ครับ
อันนี้ ก็จะนำไปอีกวัดหนึ่งแต่ก็เป็นวัดไม่ใหญ่หรอกอาจารย์ก็ทำไปช่วยกันไปเนาะบุญกุศลอาจารย์ก็ไม่ได้แต่ว่าวัดนี้อาจารย์ก็ออกทรัพย์ส่วนตัวไป
อืม ครับ
วัดนี้จะทำเองแล้วก็อาจารย์ก็จะบอกว่าในครั้งนี้ หวยแนวทางที่อาจารย์จะมอบให้ คือเป็นเรื่องของความฝันล้วนๆที่วันนี้มาอาจารย์ก็ได้นอนฝันว่าได้จับกุ้ง
ครับ
จับก็เป็น7กุ้งก็เป็น9 79หรือไม่ก็96ก็ได้
อืม ครับ
96อาจจะมีใกล้เคียงก็ได้งวดนี้หวยอาจจะออก มี9ก็ได้เพราะว่าได้จับกุ้งกุ้งในน้ำนี่เยอะมากเลย
อืม
กุ้งนี่ปรากฏว่าจับไปกุ้งมันเอาไปใส่เลยบ่าวศักดิ์
ครับผม
เอามือเขาไปจับ คุบปั๊บคุบทั้งสองมือเลย
อืม
คุบปั๊บปั๊บเป็นสี่ทั้งสองมือขึ้นมา
อืม
กุ้งแต่กุ้งบ่ใหญ่เด้อกุ้ง นี่ประมาณ น้อยก็ขวดนี่จักน้อยนึง
อืมบ่ใหญ่บ่ครับอาจารย์
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ น้อยก็ขวดนี่
บ่ใหญ่เติบเลย
ฮะ เอาซ้ำฝาขวดกันนะ
เออ
เอานี่ซ้ำฝาขวดกุ้งที่เขาอัน กินในย่างอะนะ
อ่าครับ
ประมาณซ้ำฝาขวดนี่นะนี่นะ
อืม
กุ้งใหญ่ประมาณขนาดนี้แหละในฝันโอ้อยู่ในน้ำเต็มไปหมดอาจารย์ก็ จับเอา
ครับ
จับเอาก็ตีเอาอาจารย์เป็นคนฝันแม่นเด้อ
อืม
เมื่อกี้ก็ฝันว่าเขาให้เงิน1,000 ให้ไปเสียค่าปรับ
อืม
ก็ออก
อืม
00แม่นบ่
ครับ
ออก00งวดที่แล้วนี่ก็
หมดก่อน
มันออก4 044
0044ครับเมื่อกี้
ที่แรกก็อาจารย์ก็นอนฝันว่ามีคนสีกัน
อืม
นอนฝันว่ามีคนสีกัน
ครับ
รอบแรกที่ว่าซักมาหาน่ะ
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเลขสี่มีสี่ จำได้ว่า
<laughs> จำได้อยู่อาจารย์
ที่ว่างวดนี้มีสี่ ก็ฝันว่ามีคนสีกัน
อ่า อ่า 44 พอดี
บาดที่นี่ ห้วยว่า อัน ฝันเห็นคนเซิ่งกัน บาดเท่านี้พ่อฝันแรกนะฝันมีคนตาย
ครับ
คนตายจำได้บ่
ครับ
ที่อาจารย์ว่ามีคนตาย ตายอยู่ข้างหน้านี่
ครับ
044เห็นบ่ออก044ยังวะ ก็ได้เว้าสู้กันฟังอยู่ ว่ามีคนตายอยู่ข้างหน้านี่ตาย2หรือ3คนน่ะจำบ่ได้หรือ4คน ที่เพิ่นมาตายอยู่หน้านี่อาจารย์ก็ว่าห่วยมันสิมี0มี4ผมว่ามี4แล้วเมื่อหลังมาก็นอนฝันว่า อันเห็นคนเซิ่งกัน คนเซิ่งกันปัดว่าไปใส่ดอกว่าห่วยว่าจะได้ขึ้นมาเซิ่งกันอยู่กลางแจ้งแบบนี้ว่าซั่น อันนี้บ่อ่านอาจารย์ก็เลยบอกความจริงเนาะเป็นแค่ความฝัน
ครับผม
มันกับผู้ใดสิว่าเป็นคำหยาบก็แล้วแต่เพราะอันนี้ก็นอนฝัน
ฝันแนวนี้อีหลีนะ
ฝันก็ยังว่ามันก็ได้มี4 4ว่าทีนี้ก็เรียกว่าโอ้ยว่าเลขซุมื้อนี้เอานี่เอานอนบ่ได้เว้ยว่าซั่น
ครับ
คือในใจเนาะเรียกแต่มันสิออกไปเรื่อยๆไป บางคนก็ว่า อัน ผู้บางคนก็ว่า อันเลขงวดนี้บ่มี4ดับ4 4มันก็มาฮอด2โตนะ
ครับ
กับ32
ครับ
ก็เลยบอกฝากบอกประชาสัมพันธ์ว่างวดนี้อาจารย์สอนว่าจะจับกุ้ง
ครับ
มันอาจจะมี9ไหม นี่แหละตีเอา
ครับ
กุ้งก็เต็มน้ำไปหมดมันจะมี9ไหมก็ลองตีเอา
ครับผม
คนสำหรับคนชอบตีหวย อาจจะเป็น97ก็ได้96ก็ได้หรือจะเป็นก็ประมาณนี้แหละจับกุ้งเนาะ
ครับผม
มันก็บ่ไปไซเนาะแม่นบ่
ครับผม
อาจจะมันจะเป็น9อยู่แล้วเนาะ งวดนี้อาจจะมี9ก็ได้
ครับ
ก็ให้ตีเอาอันนี้เป็นแค่แล้วก็ฝันว่ารถเขามารับอาจารย์ก็ทะเบียน76 7696หรือจะเป็น769ทะเบียนรถบ่าวศักดิ์เนี่ย
แม่นครับของผมเลยเดี๋ยวผมไปซื้อลอตเตอรี่แล้วนี่ก็
เลขนี่หยังเลขรถนี่
2476
น่ะเห็นบ่
นะครับ
เขาเป๊ะ
2476
อาจารย์โชว์ตัวเลขอีกครั้งนึงครับ
โชว์ตัวเลขครับผม
หรือจะเป็น796ก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ67 69
ครับ
4โตเพื่อมันถึงรางวัลที่1เฮาก็ซื้อเอานี่นี่67 96ก็ได้ รางวัลที่1อาจจะอยู่ที่นี่
ทะเบียนรถเนาะ
แม่นสิซื้อเอาตัวอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันเลย
ครับผม
เป็นแนวทางความฝันได้ให้ทุกผู้ทุกคนเลยมันบ่แม่นว่า อันนี้ในว่านี่กับฝันว่าคนเซิ่งกันก็ยังออก4เนาะแม่นบ่อันนี้ก็ฝันว่าจับกุ้งก็แม่นสิมีเก้าบ่แม่นบ่
ครับผม
ใครที่ชอบออกกำลังกายเลขออกกำลังกายอาจารย์เป็นตัวไหนครับผม
เลขออกกำลังกายก็ คิดว่ามี9
เน้นไปที่9เนาะ
ก็จับกุ้งก็9อยู่แล้วกุ้งก็9เนาะแม่นบ่
ครับผม
กุ้งก็มี9ฝันบัดโตมากกับฝันว่าเห็นพระเห็นหยังไปเรื่อยๆไป กินหลายมันฝันหลายบ่หรือจังได <laughs> มันก็อาจารย์เป็นคนที่ไม่ค่อยฝันหรอก
ครับผม
บ่แม่นว่าฝันหลายฝันทุกมื้อฝันดุ คือจะฝันแค่ครั้งเดียวหรือว่าฝันไม่กี่ครั้ง เป็นคนที่ไม่ค่อยฝัน
และเป็นคนที่มีเซนส์ทางฝันแม่นด้วยนะครับอาจารย์
แม่น
นะครับผม
กับมันเป็นแนวทางเนาะซุมื้อคนเฮามันทุกข์มันยากมันก็หาแสวงโชคลาภจากทางการเสี่ยงโชค
ครับ
แม่นบ่
แม่น
แต่เฮามันไม่มีอะไรแล้วที่จะรวยทางลัดเนาะ
ครับ
ซุมื้อสิไปค้าขายค้าขายก็ยากค้าขายก็ลำบาก เฮ็ดธุรกิจก็ยากแม่นบ่
ครับผม
มันก็ยากได้เงินมันก็ต้องเสี่ยงจักหน่อยสามโตมามันก็สิได้หลายแสน
โชค
มันก็ต้องเสี่ยงแม่นมาโชคลาภลาภลอยมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เฮาก็ต้องเสี่ยงมีได้บ่ได้เป็นเรื่องธรรมดา มันก็มีได้มีเสียนั่นแหละเวลาได้ก็ว่าดีว่างามแบบเวลาเสียมากก็ ให้ ก็เป็นผู้บางคนดอกว่าแม่นบ่ผู้บางคนก็เข้าใจ
ครับ
ถ้าแม่นว่าที่ไหนมีถูกหวยอะไรตลอดปีตลอดไปมันไม่ใช่หรอกแม่นบ่บาวซัก
แม่นครับอาจารย์
เออ มันบ่มีหยังแน่นอนเสมอไปดอก ไม่มีใครถูกหวยตลอดไปทุกงวดถ้าถูกไปทุกงวดป่านนี้อาจารย์คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ดอก แม่นบ่
แม่นครับ
บ่มีหม่องใส่เงินเลยเนาะ
บ่มีหม่องใส่เงินดอกจักสิไปเอาเงินไปเก็บไว้ใส่ คือสิเวลาเด้อสิกองไว้อยู่ในห้องพุ่นล่ะ
เดี๋ยวสันหลังนำเลยเนาะ
แม่น คือสิบ่มีอันนี้เงินหม่องไว้เงินดอกถ้าสิถูกทุกงวด
ครับ
ก็เป็นแนวทางซื่อๆเป็นเพียงผู้ใดว่าเป็นการคาดเดาอาจารย์ก็บ่ว่าก็เป็นการคาดเดาอีหลี
ครับ
ทุกคนก็มีการคาดเดาหมดล่ะการเสี่ยงการหยังก็มีการคาดขนาดแต่เล่นไฮโลก็ยังคาดเดา
ครับ
มันสิออกสูงหรือออกต่ำมันสิมาเอียวหรือมาหกแม่นบ่
ครับผม
เออมันต้องมีการพนันก็เป็นการคาดเดา เอาเดาว่ามันสิออกดำหรือออกแดงขนาดมวยตีน้ำเงินกับแดงก็ยังคาดเดาเลย ว่าตัวใดสิชนะ
ครับ
สองข้างอันนี้หวย99ประตูเด้ออย่าลืม
ครับ
มวยสองประตูกันยังแทงกันว่าสั่นเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านแม่นบ่อันนี้หวย99ก็เล่นให้มีสติเด้ออาจารย์ฝากไว้
ครับ
เล่นให้มีสติเล่นให้ ให้พอดีอย่าเล่นจนลำบากตัวเอง
ครับ
อันไหนพอเล่นได้เราก็เล่นอันไหนเราเล่นไม่ได้เราก็พอ ฝากเป็นแนวทางเฉย
อาจารย์ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่ให้อาจารย์นัดวันปล่อยพร้อมกันเป็นวันที่13เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็อาจารย์ก็
โค้งสุดท้าย
ว่าสิลงก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
ครับ
ก็เลยลากยาวมา ก็เลยโค้งสุดท้ายเอาวันที่
13
10เท่าไหร่
อาจารย์มา13เหรอครับเมื่อกี้
14เดี๋ยวเบิ่ง
แต่อาจารย์ครับ
เอาเบิ่งปฏิทินก่อนนะ มันตรงกับมื้อใด นี่โทรศัพท์อาจารย์กันเลยเดี๋ยวจะเข้าหนึ่ง
3ตรงกับ มันเองมันพฤหัสวันศุกร์
ผมหูมือเลย
ตรงกับวันพุธ
นี่ก็บ่ฮู้มื้อจักลอยกระทงมื้อใดก็บ่ฮู้
วันที่13ตรงกับวันพุธ
เดี๋ยวเด้อ7 8 9 10 11 12 13 14 15 14วันที่15ตรงกับวันลอยกระทงเนาะ
ครับผม
แม่นบ่
แม่นครับอาจารย์
เอาวันที่14ไปหยัง
แล้วแต่อาจารย์สะดวกครับ
14เนาะ
ครับผม
นัดวันปล่อยวันที่14พร้อมกันทั่วประเทศไม่เกิน10 โมงเช้า
โอเค
วันที่14ตรงกับวันพฤหัสบดี
ครับผมครับ
เพราะว่าวันที่15วันลอยกระทง
แม่นครับ
วันที่15หรือเขาสิปล่อยวันที่15มื้อลอยกระทง
โอ้ยมือยากเลยอาจารย์
มื้อยากเนาะมื้อนั้นบ่าวซักไปร้องเพลงแม่นบ่
ครับ แม่น
ติดงานอยู่มื้อนั้น
ติดเลยครับอาจารย์
บ่เอาวันที่14ตรงกับวันพฤหัสบดีปล่อยทั่ว ประเทศไทย
ครับผม
รอติดตามอาจารย์ได้วันที่14เนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากวันที่14ติดตามผลงาน วันที่14เนาะแต่ตอนนี้เราเล่าสู่ความฝันกันดูก่อน
ครับผม
แล้วก็ของจริงปล่อยวันที่14เด้อจำไว้เด้อว่าปล่อยวันที่14
ครับผม
อัน วันที่14
ครับ
เจอกันพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับผมครับ
ใครที่รอติดตามอาจารย์ก็วันที่14เด้อ
ครับผม
พ้อกัน มาสิมาแท้ละบัดนี้
ครับ
บัดนี้ก็ขอให้ สุขูทุกคนเด้อโชคดีร่ำรวยเงินทองขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์นั้นสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขหน้าหนาวก็รักษาสุขภาพตัวเอง ลอยกระทงก็อธิษฐานไปลอยกระทง เราก็กล่าวคำอธิษฐานแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็อธิษฐานขอพรกับพระจันทร์ด้วยในวันนั้น
ครับผม
แล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลอยกระทง กัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงขับขี่ปลอดภัยขอให้ร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินใครที่ได้เห็นอาจารย์แล้วก็ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กันออกไปแล้วก็วันที่14เราจะมาเจอกันใหม่เนาะ
ครับผม
โอเคสาธุสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
อาจารย์แซมครับผมกดรอพิมพ์ติดตามมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเจอกันวันที่14นะครับผมที่บ้านอาจารย์แซมนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ